ช่างหนึ่งจัดให้ไม่ว่าไกลแค่ไหนแค่มีใจรักสิ่งก็เรียกถึงบ้านรับซ่อมตรงรุ่นงานเนียนทุกด้านจะเครื่องจะไฟไม่เคยปล่อยผ่าน N Max X Lexi สายซิงก็มาเราเข้าใจปัญหาแก้ได้ทุกงานไล่ชุดข้างครบ service ก็หวานจบในอู่เดียวไม่ต้องวิ่งวนเรามีสติกเกอร์ซิงไว้ติดเพิ่มแรงใจ แต่งให้สุดทางซิงไม่ทิ้งหัวใจ งานที่ไม่มีมัวนิ่มรับประกันเลยไป ใครเคยมาใช้ก็ต้องบอกต่อ อู่ช่างหนึ่งยินดีบริการทั่วไทยแค่โทรมาหาเราไม่ต้องรอรถจบถึงหน้าบ้านบริการก็พอสิ่งที่สุดขอบฟ้าอย่ารอช้าเลย เรามีสติกเกอร์ซิงไว้ติดเพิ่มแรงใจ แต่งให้สุดทางซิงไม่ทิ้งหัวใจ งานนี้ไม่มีมัวนิ่ม รับประกันเลยไป ใครเคยมาใช้ก็ต้องบอกต่อ เรามีสติกเกอร์ซิงไว้ติดเพิ่มแรงใจ แต่งให้สุดทางซิงไม่ทิ้งหัวใจ งานนี้ไม่มีมัวนิ่ม รับประกันเลยไป ใครเคยมาใช้ก็ต้องบอกต่อ อู่ช่างหนึ่งยินดีบริการทั่วไทยแค่โทรมาหาเราไม่ต้องรอรถยกถึงหน้าบ้านบริการก็พอสิ่งที่สุดขอบฟ้าอย่ารอช้าเลย อู่ช่างหนึ่งยินดี ช่างหนึ่งจัดให้
อันนี้ลูกค้าก็ถ่ายส่งมาให้ดูนะครับว่ารถอยู่ดีมีควันขึ้นบริเวณ ด้านข้างของรถนะครับ ก็ประมาณนี้เลยเดี๋ยวเราก็ทำการรับรถเข้ามาตรวจเช็คนะครับแล้วก็เดี๋ยวแจ้งอาการอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้เราก็แก้เรียบร้อยแล้วนะครับเบื้องต้นก็มีฝา ครอบด้านหน้านะครับหน้าเครื่องนะครับมีรอยร้าวนะครับเราก็ไปทำการเชื่อมอาร์กอนให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ โอลิงนะครับเปื่อยนะครับแล้วก็ทากาว ประเก็นให้เรียบร้อยแล้วก็มีน็อตคลายนะครับเปลี่ยนน็อต ให้เรียบร้อยนะครับก็ สามจุดนี้นะครับก็ทำให้ควันไหลออกมาครับ
ก็ฝาก YouTube ของร้านด้วยนะครับ อู่ช่างหนึ่งนะครับ หรือ เอ็น เอส แซด Racing Shop นะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ